นี่ท่านนายกโรงอาหารที่เล่น
ในนี่อ่ะอ๋อนี่โรงอาหาร
กินข้าวอยู่
อยู่ในโรงอาหารนี่นะ เวลา ไม่ต้องปรับดินมันต้องขุดใช่ไหม
เนี่ยขุดดินเนี่ย
มา ซึ่งมีรถขุดมีอยู่คันเดียวใช่ไหม
แต่ขุดมีอยู่คันเดียว
อ๋อ
พวกเราต้องกันเนี่ยหรือว่าพ่อเหรอ
ได้ครับ คือบางแรกก็เลยแหละมันไม่คุ้ม รถขุดมันดำ ส่งตัวไหนอ่ะ
นายสารีเที่ยวสองครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธารคีรีครับ ก็วันนี้ยินดีนะครับที่นายกได้มาเยี่ยมที่หาดทรายบ้านที่โรงเรียนตชด.หาดทรายก็คือ ขอขอบคุณท่านนายก
เดือดร้อนเรื่องที่จะทำ เรื่องการเรียนการสอนว่าไม่มีเทคโนโลยี
อืม
ผมขอฝากให้นายกช่วยประสานหน่อยให้ได้เสาโทรศัพท์
ไว้
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณมากครับ
ครับกับผมดาบตำรวจจักรินทร์แก้วมณีครับทำหน้าที่ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหาดทรายครับก็ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับท่านไพเจนนะครับที่ได้เดินทางมา ตรวจเยี่ยมนะครับบ้านหาดทรายที่นี้นะครับแล้วก็ มาดูแลโรงเรียนตชด.บ้านหาดทรายนะครับซึ่ง โครงการต่างๆที่นายก ได้จัดให้มานะครับก็เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนและหมู่บ้านเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าในพื้นที่ มีเด็กและเยาวชนจำนวนมากนะครับที่ให้ความสนใจในกีฬาฟุตบอลนะครับในส่วนของโรงเรียนนะครับก็ยังมีปัญหาเรื่อง ไฟส่องสว่างตามถนนนะครับแล้วก็อาคารโรงอาหารครับที่ขอรับการ สนับสนุนงบประมาณที่จะ สร้างจากท่านนายกครับขอบคุณครับ
ครับ ถึงโครงการที่เราสนับสนุนของโรงเรียนตชด.ทั้ง10โรงนะคะ
ก็ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็จัดงบประมาณสนับสนุนให้กับโรงเรียนตชด.ในเขต พื้นที่จังหวัดสงขลา10 โรงเรียนนะครับปีละประมาณ8 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กเนื่องจากว่า วิถีชีวิตของประชาชนตอนนี้เช้าๆตั้งแต่ดึกๆแล้วผู้ปกครองต้องไปกรีดยางไม่มีเวลามาทำอาหารเช้าให้เด็กนักเรียนก็ทางอบจ.ก็เลยสนับสนุน งบประมาณให้ทางโรงเรียนเนี่ยจัดอาหารเช้าไว้ให้กับเด็กนักเรียนจะได้ กินอาหารครบวันละ3 มื้อนะครับโดยเฉพาะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญทุกคนต้องกินอาหารเช้านะครับแต่มาที่นี่ ที่โรงเรียนตชด.บ้านหาดทรายเห็นก็มีเลี้ยงไก่ด้วยตรงนี้ก็ไก่ ผลิตผลจากไก่ก็สามารถที่จะนำมาประกอบเป็นอาหารให้กับเด็กนักเรียนได้ไม่ว่า เช้านี้โรงเรียนตชด.บ้านหาดทรายตำบล ธารคีรีนะครับ มาดู ที่อบจ.ส่งเครื่องจักรเครื่องมือมาปรับพื้นที่ เพื่อที่จะสร้างสนามกีฬาให้กับโรงเรียน เพื่อที่จะเด็กนักเรียนจะได้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย แล้วก็แข่งขันกีฬากันครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับท่านสจ.สะบ้าย้อยทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็ท่านนายกธารคีรีท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับในพื้นที่พร้อมด้วยท่านอดีตนายกด้วยอยู่ทางด้านโน้นนะครับท่านอดีตนายก